อร่อย Delicious. อันนี้คือคาโชรี สโมซ่าร้านนี้ก็น่าจะอร่อย สั่งแบบเผ็ดพิเศษนะครับ เพิ่มพริก ลองกินดูดิ โอ้หวานอยู่ มันหวานอยู่ข้างล่าง ทั้งเผ็ดทั้งหวานนะเผ็ดแสบปากเลย อันนี้ของแท้เลยครับ วันอาทิตย์นี่คนเยอะมากนะครับ เวลารองเท้านี่ลุกเป็นร้อย
ಹೋಗಿ ಬನ್ನಿ, ಬಲಿಯರ್ಪಣೆ ಮುಗಿಯಿತು.